ถ้าเป็นมื้อกลางวันนะมื้ออาหารจานเดียวนะโอ้โหต้องติดตามเลยนะครับอยากจะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราแบ่งสักส่วนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เราผัดอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วครับว่าเวลาผัดแล้วเนี่ยกลิ่นเต้าเจี้ยวมันจะขึ้นมาหอมแล้วอย่างเงี้ยก็ใช้ ไก่ครับเส้นตอนนี้ผัดได้เลยนะให้จะไหม้ยังไงจะอยากจะให้เขาผัดแบบให้หอมแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ลงไปที่เราบอกเมื่อกี้เพราะไก่เรามีน้ำมันเห็นไหมครับ โอเค หอมเรียบร้อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช่นเคยครับ 10 โมงเช้าทาง YouTube หรือ Facebook ของยอดเชฟไทยครับใครก็ตามที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยเรียกว่าได้เคล็ดลับต่างๆนานาเต็มไปหมดแล้วครับวันนี้อีกหนึ่งสูตรครับเตรียมไว้ให้ท่านผู้ชมอยู่แล้วก็คือมีผัดคะน้ากับเต้าเจี้ยวครับ เรียกว่าถ้าเป็นมื้อกลางวันนะมื้ออาหารจานเดียวนะโอ้โหต้องติดตามเลยนะครับผมมีคะน้าฮ่องกงนะครับมีเส้นหมี่แช่น้ำไว้แล้วมีไก่ใช้อกใช้สะโพกได้หมดนะครับมีกระเทียมมีเต้าเจี้ยวขวดนะครับอันนี้เมนหลักเลยนะครับแล้วก็มีเกลือพริกไทยแล้วก็มีซีอิ๊วหน่อยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อจะได้เห็นและเจอกันตลอดเวลานะครับเอาละน้ำเดือดแล้วลดไฟหน่อยเดี๋ยวจะแรงเกินไปเรามาสับกระเทียมครับ กระเทียม เอ๊ะหรือใครอยากจะตำก็ตำได้นะมันขี้เกียจแบบไม่ได้ขยันอย่างผมมานั่งสับๆอย่างนี้ก็ตำมันเลยนะครับแต่ว่าเวลาเจียวต้องหมั่นดูหน่อยเพราะว่าชิ้นใหญ่ก็จะไม่กรอบชิ้นเล็กก็จะไหม้ซะก่อนอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเราสับแบบนี้เนี่ยชิ้นก็จะ ใกล้ๆกันเท่าๆกันเพราะนั้นมันจะเหลืองเท่าๆกันบางทีไปเจอFC ก็เรียก แฟนคลับใช่ไหมครับขอบคุณที่ติดตามยอดเชฟไทยเจอหน้าผมแล้วก็โชว์เลยครับโชว์อาหารที่เปิด YouTube ของรายการยอดเชฟไทยโอ้โหแล้วรูปภาพออกมานี่เหมือนเปียบเลยสวยทีเดียวเขาบอกว่าอร่อยมากด้วยนะ อันนั้นน่ะคือ FC ตัวจริงท่านผู้ชมลองทำตามกันแล้วกันนะครับได้ดีหรือว่าอร่อยยังไงก็เขียนมาบอกกันหรือมีคอมเมนต์ยังไงก็เขียนกันนะครับเห็นไหมผมกำลังสับแบบนี้ซึ่งพยายามสับให้ชิ้นเท่าๆกันนะครับเพราะเวลาเราเจียวเราจะได้ไม่ไหม้กับอีกอันนึงสุกน้อยอะไรเงี้ยมันก็ เป็นเทคนิคนิดหน่อยครับ ถ้าตำอาจจะได้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กหรือละเอียดไปเลยแต่ถ้าสับอย่างนี้ก็ได้ชิ้นที่ใกล้เคียงกันมากที่สุดครับถ้าเห็นภาพใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่า ช่วงที่เขาติดมีดเนี่ยคือช่วงที่ ยังไม่โดนสับเนี่ยหรือสับไปบางส่วนบางส่วนที่ไม่ได้โดนมันจะเข้ามาติดมีดแบบนี้เราก็ดูได้ว่าตรงมีดนี้มันละเอียดพอๆกันแล้วหรือยังนะครับถ้าพอกันแล้วก็ พอแล้วก็พอเลย เราเอาที่สับใส่ถ้วยดีกว่า น้ำก็เดือด โอเคได้แล้ว ก่อนที่จะไปหั่นไก่เดี๋ยวเราทำคะน้าก่อน เราก็ทำเหมือนแบบเดิมนะครับตัดที่ ยอดมากก็ไม่ต้องนะครับ อย่างนี้ อยากจะเป็นชิ้นอย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราแบ่งสักส่วนหนึ่งอย่างนี้ก็ได้ คะน้าอ่อนอย่างเงี้ยใช้ได้เลยครับถ้าเป็นคะน้าแบบแก่ๆบ้านเรานี่ก็ต้องปอกอีกนะครับ อย่างนี้ผมว่าไม่ต้องปอกแล้วครับ ใช้ได้เลยอย่างนี้ ฉะนั้นเวลาตัดแบบนี้เนี่ยก็จะได้มีก้านเคี้ยวทั้งสองส่วนนะ โอเคผมก็เลือกเป็นคะน้าฮ่องกงนะครับที่อยากจะได้ความอ่อนของตัวก้านคะน้ากัดแล้วมันกรอบๆแล้วท่านผู้ชมผมเปิดน้ำทิ้งไว้เดือดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราอยากจะให้เขาสุกกรอบกับน้ำร้อนก่อนนะครับไม่ใช่ไปผัดจนสุกนะครับผัดสุกเนี่ยสุกยากอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะทำให้คะน้าเนี่ยครึ่งสุกครึ่งดิบแล้วก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีไม่เขียวซะแล้วแล้วไม่ จะดูไม่ดีเวลาอยู่ในเส้นครับ คะน้าจริงก็ง่ายนะถ้าจะเลือกท่านผู้ชมครับเพราะว่าในส่วนของตัว คะน้าฮ่องกงเนี่ยเขาตัดเฉพาะยอดมาอยู่แล้วก็เลือกให้ดูว่าใบที่มันมีหยิกหยิกหยักหยักอะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องให้มันสวย 100% ก็ได้ แล้วเราต้องตัดแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็เลือกดูความสดนะครับเด้งๆหน่อย แล้วก็สีเขียวที่ปลาย ขั้ว หรือว่า ใบสุดท้ายไม่เป็นสีเหลืองเอาเป็นอย่างนั้นดีกว่าเพราะจริงๆในห่อเนี่ยเวลาเลือกมาแล้วในห่อเราจะเห็นในใบสุดท้ายแบบนี้ใบสุดท้ายของผมก็คือใบนี้นะครับพอยิ่งอยู่ไปนานๆในห่อใบนี้ก็จะเหลือง ก็ดูจากตรงนั้นอย่าให้มันเหลืองและเหี่ยวนะครับสุดท้ายของผมนี่อย่างเงี้ยครับเนี่ยดูใบนี้ ว่าถ้าใบนี้มันเหี่ยวใบนี้มันเหลืองเก่าเก่า เก่านะครับต้องให้มันเขียวแล้วก็กรอบไว้ใบสุดท้ายนี่ถ้ากรอบแล้ว ส่วนอื่นกรอบแน่ครับโอเคครบแล้วขอไก่ครับนี่ จริงๆถ้ามีขอไข่ทำไมขอไก่ไม่รู้ โอเคนี่ครับ ผมก็หั่นไก่ให้ หนาหน่อยเล็กหน่อยไม่ใหญ่มากแต่ให้มีความหนานิดหน่อยนะครับเพราะเราต้องถูกผัดกับเต้าเจี้ยวใช้อกไก่ครับใครใช้สะโพกก็ได้นะครับสะโพกไก่ก็ได้แต่ผมเลือกอกไก่เพราะเดี๋ยวเราจะสุกแป๊บเดียวเพราะเต้าเจี้ยวเราจะถูกเคี่ยวไว้ก่อนแล้วครับ อ่ะไก่ได้โอเคกระทะผัดครับ น้ำมัน เหมือนเดิมนะครับเราไม่ต้องการน้ำมันร้อน ก่อนเพื่อที่จะใส่กระเทียมเจียวครับเราให้เขาไปด้วยกันกับน้ำมันแบบนี้ครับเจียวให้กระเทียมเหลืองและแบ่งกระเทียมเหลืองบางส่วนออกมาก่อนนะครับค่อยใส่เต้าเจี้ยวลงผัด นี่พอดูในกระทะจริงๆแล้วก็จะเห็นตัวกระเทียมนะครับว่าถูกสับแล้วจนชิ้นใกล้เคียงกันหมดเห็นไหมครับ แต่ถ้าเริ่มเจียวอย่างนี้ต้องระวังนะกระทะใบนี้มัน มีความร้อนอยู่ขอบๆไอ้ตรงกลางยังไม่ร้อนจัดนั้นกระทะใบนี้ข้างๆจะไหม้เร็วกว่าดูที่ไฟแล้วกันท่านผู้ชมครับว่าไฟมัน อยู่ตรงไหนกับกระทะอย่างเงี้ยต้องกระจายตรงกลางไปหาข้างๆเพราะว่าข้างๆร้อนกว่าตรงกลางก็จะทำให้กระเทียมเราไหม้บางส่วนซะก่อนอุตส่าห์สับซะอย่างดีเลย โดนไฟไหม้ซะก่อนอีก กลิ่นหอมก็มาจากนี่แหละเดี๋ยวดูว่ามันพอกระเทียมหอมเสร็จแล้วใส่เต้าเจี้ยวนะโอ้โห ผมลดไฟแล้วนะครับแล้วก็กระเทียมเราเตรียมที่จะเหลืองแบบนี้ก็จะหอมมาเกลี่ยให้ดีเลย แล้วเราก็จะเอาบางส่วนนะครับใส่ลงกลับลงไปใน นี่ครับบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่เหลือผมใส่เต้าเจี้ยวครับ ก็ใช้ไฟปานกลางหรือไปทางค่อนข้างอ่อนนะครับผัดเต้าเจี้ยวก่อน ขอให้เต้าเจี้ยวหอมกับกระเทียมน้ำมันกระเทียมในนี้นะ ให้หอมซะก่อนก่อนที่จะใส่ไก่ครับ ทีนี้รอเต้าเจี้ยวหอมนะครับ เราผัดอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วครับว่าเวลาผัดแล้วเนี่ยกลิ่นเต้าเจี้ยวมันจะขึ้นมาหอมแล้วอย่างเงี้ยนะครับเราก็ใช้ ไก่ครับ ผัดไก่ให้สุกก่อนนะครับกับเต้าเจี้ยวและน้ำมันกระเทียมของเรา ไก่เริ่มสุกแล้วก็จะหอมแล้วนะครับ ผัดไปหน่อย มั่นใจหน่อยว่าเขาให้สุกแบบ ไม่ถึงกับ 100% ก็ได้นะครับแต่ 80-90% พอเดี๋ยวเราเอากลับมาอีกรอบหนึ่งมาใส่กับ เส้นของเราครับ โอเคทีนี้เส้น เราก็จะผัดเส้นครับลงไปในนี่ ก็เติมน้ำหน่อยครับ ทีนี้อย่าลืมว่าเราไม่ต้องใช้น้ำมันแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำก่อนตอนนี้ให้น้ำเขาทำให้เส้นหมี่เนี่ยอุ้มน้ำพอประมาณก่อนนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมผัดเส้นอื่นก็เส้นอื่นได้เลยที่จะต้องใส่ลงไปพร้อมกับไก่เนาะ ใส่คะน้าลงไปใช้ได้ เดี๋ยวผมให้เขาแห้งหน่อย ไม่ต้องมาเติมน้ำแบบนี้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวแฉะ คะน้าน้ำเราเดือดแล้วไง คะน้าครับ มีกระเทียมด้วย เร่งไฟคะน้า เส้นผัด ทีนี้เส้นตอนนี้ผัดได้เลยนะให้จะไหม้ยังไงจะอยากจะให้เขาผัดแบบให้หอมแบบไหนก็ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไก่ลงไปที่เราบอกเมื่อกี้เพราะไก่เรามีน้ำมันเห็นไหมครับน้ำมันก็จะไปช่วย เส้นหน่อย คะน้าผมได้แล้วผมไม่จำเป็นต้องเอาคะน้าไป ใส่น้ำมันลงไปในน้ำนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้ลวกเสร็จแล้วขึ้นมาใส่ในเส้นเลยนะครับลวกอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องให้คะน้าเงา มากเท่าไหร่ เราให้เพียงคะน้าสุกกรอบเฉยๆครับ โอเค ไม่ต้องน็อกเลยนี้เดี๋ยวเราสดเลยครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะ ทำล่วงหน้า เราก็ลวกไว้แล้วก็ทำให้น็อกน้ำแข็งให้เย็นก่อนอย่างนี้นะครับ ผมเติมพริกไทยหน่อยครับ เติมซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็นี่ครับ ให้อยู่ในกระทะสักนิดหนึ่งเพราะเส้นอาจจะได้มีเขาเรียกมีน้ำมันจากไก่ของเราเมื่อกี้เคล้ารวมไปนะครับ เดี๋ยวผมชิมหน่อย ขอชิมหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยครับ โอเค หอมเรียบร้อย คะน้าก็ยังได้ความเขียวและความกรอบอยู่นะครับใครชอบเต้าเจี้ยวแล้วก็จานนี้เหมาะทีเดียวแล้วครับกิบเส้นกับไก่หน่อย โอเคหอมทีเดียว สำคัญสำคัญ กระเทียมเจียวของเราเมื่อกี้ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับเส้นหมี่ผัดคะน้ากับเต้าเจี้ยวครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ครับผัดหมี่คะน้ากับเต้าเจี้ยวครับเดี๋ยวต้องมาชิมกันผมมีเส้นด้วยนี่แล้วก็ไก่โอ้โหนี่ คะน้า คะน้ากรอบมากเต้าเจี้ยวหอมจริงๆท่านผู้ชมครับเต้าเจี้ยวกับกระเทียมของเราเนี่ยนำโด่งเลยนะครับแล้วก็เวลาผัดเนี่ยท่านผู้ชมครับอาจจะอันนี้ผมติดเค็มไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วความหอมนะครับความหอมของเต้าเจี้ยวนะ กระเทียมเนี่ยใช้ได้เลยนะครับส่วนความเค็มท่านผู้ชมลองชิมเอาก่อนแล้วกันถ้าสมมุติว่าใส่เต้าเจี้ยวเยอะอย่างผมเนี่ยอาจจะติดเค็มไปนิดนึงนะครับอาจจะแก้ด้วยการใส่น้ำตาลนะครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าท่านผู้ชม เราได้ความกลมกล่อมของความเค็มความหอมนะครับ น้ำตาลความหวานเนี่ยหลังสุดเลย แล้วก็มีพริกไทย อันนี้เด่นๆก็คือเต้าเจี้ยวกับกระเทียมนะครับ แต่ท่านผู้ชมไม่ชอบไก่เปลี่ยนเป็นกุ้งได้หมดเลยครับเปลี่ยนเป็นหมูได้เลยนะครับ วิธีการเดียวกัน ไม่ชอบเส้นหมี่เป็นเส้นอื่นก็ได้ ตามสะดวกเลยนะครับ วิธีการเหมือนเดิมเลย เรียกว่าง่ายๆเลยเป็นหนึ่งเมนูครับที่นำมาฝากท่านผู้ชมกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ ก็จะได้ความรู้แบบนี้แล้วเชื่อได้ว่าถ้าใครสนใจอาหารจะมีเทคนิคต่างๆ สอดแทรกอยู่ในวิธีการทำอาหารทั้งหมดนะครับของรายการนี้ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ พบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้า 10 โมงเช้ายอดเชฟไทยอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ